ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองแลคตาซอยงาดำ ร้านกล้วยปิ้งพี่ทูลและพี่เบนเปิดขายอยู่ถนนปทุมธานีสายในจังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะกินกล้วยปิ้งแล้วก็เต้าหู้ย่างร้านพี่ทูลมาสายหน่อยนะคะร้านเขาจะเปิดประมาณ 10 โมงเป็นต้นไปค่ะขายไปจนถึงบ่าย 3 โมงโน่นแหละของหมดก็เก็บค่ะเพราะเขาทำตามกำลังที่ทำไหวมาให้ทันกันนะคะ
ลูกค้าสวัสดีค่ะซื้ออะไรดีคะลูกค้า
ป่าไม้
สามไม้
นี่ วันนี้แถมบุกโกะด้วย
อร่อยทุกคนต้องตามมาเลยค่ะ
ที่นี่อร่อยของเมืองปทุมเขาขึ้นชื่อร้าน
ไม่มีตังค์ทำร้าน
เต้าหู้ย่าง
ไม่มีจะกินเต้าหู้ย่างเจ้าแรก
ปกติได้แต่กินแต่กล้วย
ไม่ได้กินอะไรเลยพี่เห็นในที่เพจที่นี่ปทุมไง
นี่ไงเขาก็บอก
แล้วพี่ แล้วพี่ก็มาทีไรพี่ก็ไม่เคยได้กินเลยหมดโอ้คิวยาวเขาบอกรอประมาณ20 นาทีพี่บอกงั้นไม่รอ
รอไม่ไหวหนูกินไปละชุดหนึ่งอร่อยจริงมันร้อนๆอ่ะ60จ้าพ่อค้าทอน10 บาทนี่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณครับ
มาทีไรเขาบอกต้องรอ
ต้องรอเลยเหรอครับ
แต่เราก็รอ
นะ
ประจำ แล้วก็กล้วยก่อนแต่อันนี้คือของชอบด้วย หนึ่งมันไม่มันมันร้อนแล้วมันสุกแล้วพองๆ ต้องกินเลยรถจอดรอตรงเนี้ย ไม่แพงแล้วบางทีเขามาไกลๆเนาะเขาขับรถมาโทรสั่งก็ไม่ได้ด้วยนะ
ได้แล้วครับลูกค้าไกลๆมีมาจากโคราชเมืองกาญปทุมก็แถวรังสิตจากคลอง14ก็มาทีแรกเลยอ่ะเขาถามว่ามันคืออะไรเขาคิดว่าผมปิ้งขนมปังแต่พอเขารู้ว่าเป็นเต้าหู้ตอนนี้เขาก็เลยกลับมาซื้อกันเยอะหมดทุกวันครับเพราะเต้าหู้เก็บไม่ได้เหลือไม่ได้เพราะถ้าเหลือคือเปรี้ยวซื้อทุกวัน
ราคาต้นทุนเต้าหู้ดิบแม้ไม่สูงมากแต่ถ้านับรวมค่าถ่านค่าน้ำจิ้มค่าแรงบอกเลยว่าขายแพงกว่านี้ก็ได้แหละแต่พี่ทูลก็ขายราคาชิ้นละ10 บาทเอาพออยู่ได้ค่ะเพราะอยากให้ลูกค้าได้กินของอร่อยที่พี่ทูลตั้งใจทำเพราะพี่แกเป็นคนชอบทำอาหารอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ทำให้พี่เบนภรรยาสุด love กินตลอด
วันนี้มาอยู่ด้วยกันละสองคนฝ่าฟันวิกฤตไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคำพูดติฉินนินทาการห้ามต่างๆนานาจนมา10 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นห่วงอะไรกันและกันบ้าง
มีแค่เรื่องสุขภาพแหละค่ะอยากให้เขาได้พักผ่อนได้มากกว่านี้หน่อยเพราะว่าการทำของขายเนี่ยมันค่อนข้าง
เหนื่อย
ใช่ค่ะ
ใช้พลัง
เราใช้เวลากว่าจะได้แน่นอนบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าจะทำกะทิเสร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ห่วงเรื่องสุขภาพเขามากกว่า
สุขภาพแล้วพี่อะไรเป็นห่วงอะไรพี่เบนเขา
ก็ห่วงนะ แต่ไม่รู้จะพูดยังไงดี
พูดไม่เก่งพูดไม่เก่ง
เขาแบบห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองอะตัวเขาก็เป็นภูมิแพ้ซึ่งไปหาหมอแต่ละครั้งหมอก็บอกว่า
เป็นหอบหืด
ต้องพักผ่อนนะเขาก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนก็นี่แหละห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองอะใช้คำนี้เลย
เออใช่ก็ต่างคนต่างห่วงกัน
น่ารักอ่ะต้องบอกว่าปีนี้พี่ทูนอายุ 57 ปีแล้วล่ะค่ะ ส่วนพี่เบนก็ 37 แม้ทั้งคู่จะอายุห่างกัน 20 ปี แต่ความห่างก็ไม่ได้มีอุปสรรคใดๆ มีแต่รอยยิ้มและกำลังใจที่มอบให้กันในทุกวัน เห็นแล้วใจฟูเชียว
อยากให้ทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้คนที่ดูทางบ้านหน่อยค่ะเพราะตอนนี้เศรษฐกิจด้วยบางคนก็ตกงานด้วยบางคนก็ไม่มีอาชีพด้วย
ผมก็จะบอกว่าสู้กันเถอะ เพราะ ผมพิการผมยังสู้เลยเศรษฐกิจทุกวันนี้คือแย่กันไปหมดแหละครับแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะไม่มีอะไรเลยมันจะไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยมันทำได้ทุกอย่าง
ใช่มันคืออาชีพไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานประจำหรืออะไรขอให้ไม่มีรายได้เข้ามามันเป็นอาชีพถึงทุกวันนี้เราก็ยังสู้อยู่เหมือนกันก็อยากให้ทุกคนสู้ไว้ด้วยกันเราก็ยังสู้อยู่เหมือนกันค่ะ
ลำบากจะช่วยกัน ฝ่าฟันมันไปได้ พร้อมใช่ไหม หากฉันร้องไห้ต้องปลอบนะ จะสุขจะทุกข์ไปด้วยกันเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ไม่ขอสัญญา แต่จะทำให้ดีที่สุด
ถือว่าเป็นพลังให้แก่กันแล้วก็เป็นพลังให้คุณผู้ชมด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณด้วยครับที่เป็นกำลังใจให้พวกผม
ได้
ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
คุณผู้ชมจ๋าอย่างที่ผู้โกบอกค่ะว่าถ้าเกิดเราไม่นอนงอมืองอเท้าไขว่คว้าหาโอกาสเชื่อว่าทุกอาชีพมีคุณค่าและทุกอาชีพสามารถสร้างรายได้ให้กับเราอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งท้อกับสิ่งที่เจอในวันนี้นะคะ สำหรับเสาร์หน้าบุโกะจะพาไปไหนในรายการตลาดสดพระราม 4ต้องรอติดตามขออนุญาตไปปิ้งกล้วยนะปิ้งเต้าหู้ขายต่อแล้วนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ลูกค้ามารอแล้วใช่ไหมคะ
โพลิพัทจัดให้